โอ้ให้มันอยู่แล้ว
ต้องเอาไข่หนึ่งกิน
ดึงเก็บเบ็ดตกคัน มาฮอดยามแลงอีกแล้วครับมื้อนี้ ช่วงแลงๆคนลงเต็มนะครับหม้องหั้นก็เลยบ่ไป เดี๋ยวเรามาลงหม้องนี้เลยดีกว่า โอ้ยใส่กำลังงามเลย ยกมาดิ ฮะ
บ่รู้คือกัน บ่แม่นคันเบ็ดเจ้าของบ่รู้ทำไม
น้ำหนักบ่ฮู้เลย
อยู่กับตัวน้อย มันก็ใหญ่
เนาะ ของลังนี่บ่
ๆโคม
โอ้มาตรฐาน เอาลังสอง
โอ้ย
เด้
ไม่อยู่
หลุด
จะยังบ่เบ็ดเดียวเลย
มาตรฐานอีกแล้ว นี่ละใส่ไอ้ เอียงก็ มองหาไหม มองเคยไปไหม ไข่ยังก็ เลื่อนจำไหมเออนี่ละใส่นี่ละ ยกน้ำกับบ้าน นี่ เอา ไหนอยู่วะ
เขาต้องถุง
ใส่เดียว
ปลาเนาะปลา3 นิ้ว
อยู่ แต่น่าจะใช้เดิมเลย
นี่
ติดกัน
คลองมาดึงเลย คลองวะ
เพิ่งสายเนี่ยต่อสายไปทั้งเลย
ปลาก้าวไกลเหรอปลา3 นิ้วไง โอ้ยนิ้วเล็กเกินว่ะ
นี่ละครับ
ไม่ใช่2 นิ้วนะ
มุมีมึงทิม
เอาผมบอกเมียไม่ชอบตัวใหญ่กระดูกมันแข็ง
โอ้
ผม
นี่ละ
เอา
ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้วะ
สุดเด็ดจริงๆเลย
ลึกพอดี
ลงมาสองครั้งสองตัวแล้ว
ไอ้นี่เอาไปคืนเนี่ย
โยนทิ้ง
เออ
ใส่มินิ ปล่อยมันลงไปมันมาแหบคือเอา
เฮ้ยเก็บแล้ว
ฮะ
เกลียดเราเตียวซ็อกเกอร์วันนั้นนี่ไปตกอ่ะนี่โยนลงน้ำมาทำไมมันยิ่งจะติดมาติดทีละสองตัวขึ้นมาเลยอ่ะ
ที่ไหนอยู่
เอา
อยู่คลอง
ว่ามันติดหลังนั้น
อยู่คลองไอ้ น้ำงูเห่าอ่ะ
เอาเหยื่อเด็ด
โอ้แต่ว่าไปน้องเขาดีบ่เคยพลาด บ่มีหยังติดมาเลย เดี๋ยว
แห้งเลยเหยื่อ
แล้วใส่น้ำอีกดินี่ไม่ได้ใส่น้ำปลาอะไรแค่นี้วะนี่ปลาทั้งนี้อ่ะ
เดียวใจมันว่าบ่มีของเราอยู่ ใส่ หากินไก่ฟังอยู่แล้ว
วันนั้นก็ได้แค่นี้แหละ อยู่เนี่ยได้ไซส์แค่นี้เคยได้ไซส์ใหญ่กว่านี้
ศิลปะนี่ละดิ
นี่ผมเนี่ย
มีในปูมนี่ไปตกกับพวกนั้นไปทั้งผืน
ทำไมไปทิ้ง
วันนั้นเอาไปใส่น่าจะอยู่ในไอ้นี่มัน
เททิ้งอ่ะ
ตกไปก้มแล้วนี่
นี่อะไร
บ่ได้เอามันหมูมาเลย
มันหมูก็
มันหมูบ่ได้มา
มันหมูผมเอาอยู่ได้ ได้ของการเก็บนะ ปลาไม่ได้ เดี๋ยวผสมน้ำ
มีสโลแกน
ของนี่สองตัวไม่เท่าของตาโต้ตัวหนึ่ง
เน้นมาไม่เน้นปลา
เน้นเขาร่วมเว้ย
เก็บตรงก็ปล่อยมาเลย
ทีมงานกันทั้งแห่ง
นี่ครับมาเลย มาครับ
มานำกันครับน้อง
ลง
ไหนว่างก็ลุยเลย สวย นี่ละก็ ไอ้อันนี้เป็นโฟมเขาบอก เป็นโฟมเขาใช่ไหม
เก็บลืมแล้วหมด
ธรรมดาแล้ว
เบียดเบียดขึ้นมาเลย
เมียต้องได้กินปลาไซโลวันนี้
โลอยู่ว่ากิโลนึงอะเดินหน้า
เมียว่าอยากกินกาแฟอ่ะ แบกปลากลับก็จะไม่มีแรงอยู่แล้ว
คือกระชัง
จะแบกปลากลับก็ ไม่มีแรง กินก็แบกปลากลับเงี้ย
ลงเบิดเรียบร้อย
กินเองได้ไหมข้าง
เบาอ่ะ
ใช้เดิมแหละเฮ้ยไม่เดิมหรอก เฮ้ยมาสามเลย
เกี่ยวอะไรนะ
มานี่เออ
นี่ตักไหม
ไม่รู้หรอก โอ้ย เออไม่ได้ใส่งี้ดิ
สวยงามแล้ว
เอ้า
สวยสวยสวย
ปลาสวยไหมครับคุณอ้วน
ฝ่ามือเลย
ไอ้นี่เพิ่งโยนลงไปนะเนี่ย
เนี่ยคือปติดวะ นี่ ใส่ไข่ซับนี่แล้วนี่
อยู่ ตัวปลาเลยตะมั่ง
แนวตัก ต่อ ได้อยู่ได้อยู่
นั่นนั่น คันลินคันลิน
เรียบร้อย
กระดิ่ง
โอ้ย
เออทำไมปลาตะเมาตัวใหญ่วะปลานี่เป็นตัวเล็กจังวะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เห็นไหม
คือเป็นสิ
รอเข้าหมุนมาไป เอ๊ะเดี๋ยวจัดการเอง เราเขา มาตรฐานอยู่ มา มันไอ้ล็อกมันหักแล้ว โอ้ยไปอยู่
อยู่ปะ
อะไรเนี่ย
เอาอยู่
อยู่
นี่
นี่รัน ใจเย็น อันนี้เล็งๆไว้แล้วลอก ค่อยๆเออ
ของผมไอ้หัวมันหายอ่ะ ไอ้ฝาครอบมันอ่ะ
อืม
ร่วงฝาเบรกมัน ร่วงลงน้ำนี่นอน ก็อุ้ยโอ้เป็นงอ เอาแล้วเริ่มเอาแล้วนี่
เอาไป
เกี่ยว
สองเลยครึ่งเลย
ออกเลยเนี่ย เบา เอ้าไม่อยู่อ่ะ
อยู่
อยู่ปะ
ไม่อยู่กันเลย
อยู่แต่
อยู่ปะ
เบาวิว
ไม่ก่อกันบ่
แน่นบ่
ของใครดิเกาะ
เกาะ เกาะสอง
ไปนี่ละ
ยันนี่
เกาะกันไหม
เกาะแล้ว
บอกของก็คงนี่
มีเกาะนี่ก็เกาะเนี่ย
ใส่เดิม ใส่กำลังแซ่บ
จะอยู่ถึงบกไปละ เหยียบเบ็ดด้วย มาเอาไหม
เฮ้ยมันตัวไม่ใหญ่หรอก ทำเป็นตัวใหญ่ก็ได้
เขาใส่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ใหญ่เฮ้ย
โอ้ยใหญ่อยู่
ไม่ใหญ่ได้ไงไซส์นี้
คือฝ่ามือวะ มาแล้วมาแล้ว
มันเริ่มมาได้ใช่ไหม
เขาก็เฮ็ดบ่เป็น
ไม่กล้า
เราจะลองใส่เหยื่อกระเทียมเบิ่งนะครับ
ใส่กำลังสวย
เห็นต่างประเทศเขาใส่ปลากิน เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ่งว่าปลาสิกินกระเทียมบ่
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อย ยังเงียบอยู่ เงียบ
ใจเย็นโพด แต่มาคือมือจบ
เอาครับ
น่าจะมีไซส์อะไรเนี่ย
ใจเย็นแล้วเนาะ นั่งฟอเจออะไรเงี้ยเลย
อยู่ปะ
โอ้หลุดแล้ว
นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยใครยกใครยกอันใครวัด
โอ้หลุดแล้ว บ่หลุด
เห็นตรงทางไหน
ดูดิมันเป็นคอมเชือกมันนะ
ต้องเฉยยังไป
เดี๋ยว มือของเข้าเนาะนี่
ฮะ
ของเข้าวะ ของเข้าเลยนี่
เอาปลาขึ้นมาก่อน
เอาปลาขึ้นก่อน
มีอะไร
เอา นี่ดิ ดึงแท่งโพด เอาอยู่นะครับ อยู่บ่
สายดิ
ฮะบ่มันซ้ายมันบ่ดึง เดี๋ยววะ เดี๋ยว ไปวะ
ตั้งแต่ปลานี่แหละเป็นสาย
ฮะ เดี๋ยวตัวปลา เอาได้น้ำมูแล้ว
ของใครหนึ่งทีน้ำ
ดึงเก็บเบ็ดตกขั้น โอ้ใส่ฝ่ามือ
พันโฟม
ตัวสอง
เอายังมือยังเป็นไร
ปลาไม่ค่อยเข้าเลย
เอาไปจนสิ มันเบิดง่ายแล้ว
ครับเก็บงาน มาโดนก็เลยจะเริ่มมือกันเลย
ลืมอย่างบ่เนาะ
จังมาเอา บ้านหลังที่สอง
มันเสียแล้ว
ดูคุณแล้วดูคุณ
จังมาเอา
เงียบเลยวะ
ออกเดินทาง ไป
เดี๋ยวลืมอย่าง
ปลาวันนี้ ก็ได้ทอดให้แมว
เฮ้ย
สองตัว
เอาไปทอดแต่แมวอ่ะ
พร้อมตกแล้ว หัวหน้าอ่านมาแทนแล้ว
ขนาด แล้วใส่อหย่างวะเงี้ยอย่างวะ
ต้องตามไปดิ
มันหมู บ่บอกหรอกคิดว่าเราบ่บอกหรอก
อะไร
ว่าหาซื้อยากกันไทย
ใส่กำลังพอดีหรอวะ
ไทยมันมีแต่ใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยลูกละ10 บาท เล็กก็เล็กๆ
ขนาดซื้อเล็กๆยังลูกละ5 บาท
หาซื้อยาก
ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ
<laughs>
ก็ สองทุ่มสี่สิบ แล้วนะครับ เฮ้ย ทุ่ม 40 พอเลย ทุ่ม 40 50 ปลายังได้ตัวเดียวอยู่ <laughs> ใส่แล้วแล้วเช้าแล้วแลง ใส่บ่ออยู่ เขาเจ้ามาตกเอาเบิดมือแล้วมื้อนี้เนาะ ได้พากันได้ไปหลายอยู่ทีมงาน มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นน่าจะบ่สอดแจ้งก็ยังหน่อยเนาะมื้ออื่น เอาไป
กินเหรอ ได้หรือเปล่า
โอ้ยไม่เกี่ยวไม่โดนยังไงวะ
ปลาทอด
เฮ้ยเบ็ดตีลังกาลงน้ำอ่ะ
กระดิ่งเขาปั่นจนเบิดเนาะ ยังอยู่อันเดียว
แปรรูปเรียบร้อย
เอาหัวมันแล้วมันเสียบเนาะ
ครับจำไม่ได้กำไป
ชุดเท่าไรกันนี่ ต่อ
100 200
คือ300
300 300ต้น
300ต้นๆสนใจกลับไปหาซื้อเอาครับ <laughs> เพจเยอะแยะ เออบอกเอ็นมันเต็มหลอกดีว่ะ ไปได้ไกลเลย เขาสิได้เปลี่ยนแล้วนี่
75 บาท
ของเขาตกใส่นี่โปรตีนในท้องนี่ละเอ็นจะเอ็นเบิดแล้ว
เขาตีบุกเก่งจ้ะครับตีมั่วอยู่
เพราะว่าถ้าปลาเขาก็ตีไปใช้มันก็กิน <laughs> เนาะแต่มือมันเข่าอ่ะ มันต้องไปไกลเลยมือมันเข่า มือปลาเข่ามือปลาบ่เข่านำ โอ้โห โอ้ย
วัดแบบนี้หาย
ไหนดูวะ เอ้ย โอ้ย หลุด
ใช่ไหม
หลุด โอ้ย หลุดได้อยู่อ่ะเอ็นไปทางไหนวะเนี่ย
พันกัน พัน ใช่ใช่
โอ้ มันของเจ้า มันของเจ้าวะ
เต็มเลย
ได้แล้วได้มาหมดแล้ว ได้มาหมดแล้ว มันต่อของเจ้าเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากลับไปแล้วนะครับยังเท่า ทีมงานกลับไปแล้วเหลืออยู่ เขาเจ้ามาตกอยู่สองฝั่ง เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเอาจักตัวได้มื้อนี้ได้มา ตา บ่ได้เอาถุงมาวันนี้ นี่ครับ ใส่นะใส่ฝ่ามือนะใส่ใหญ่นะตัวนี้ใส่ใหญ่มาสองใส่แปรรูปเรียบร้อย บ่มีมีดเขาจะเอากลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวเอามา เบิ่งว่าสิได้จักตัวบ่แล้วเราก็สิกลับบ้าน ตอนนี้ก็ กลับแล้วนะครับ โอ้ เริ่มแรง เริ่มเงียบๆแล้วครับเราก็เลยกลับเนาะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดมื้อนี้คือสิ บ่เข้าแล้ว ในปลาสามตัวครับใส่กำลังงาม นะครับหาอยู่หากินแบบเออีสาน มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ